สวัสดีครับท่านผู้ชมผู้ฟังที่เข้ามาชมทางช่องโบราณจารย์ จากนี้ไปจะเป็นคำพยากรณ์ดวงชะตาประจำเดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก สำหรับชาวลัคนาราศีมีน หรือชาวราศีมีน หรือท่านที่เกิดระหว่างวันที่ สิบห้า มีนาคม ถึงวันที่ สิบสอง เมษายน ก็ดูได้เช่นกันครับก่อนอื่นก็ต้องขอบอกกล่าวกันก่อนนะครับว่าคำพยากรณ์ทั้งหมดนี้เป็นคำพยากรณ์โดยทั่วไป ไม่ได้เป็นการพยากรณ์ดวงใดดวงหนึ่ง คนใดคนหนึ่ง เป็นการเฉพาะเจาะจง ก็ขอให้ใช้สติและวิจารณญาณในการรับชมรับฟังกันด้วยนะครับ ถ้าฟังแล้วดูแล้วไม่ชอบ ไม่ใช่ ไม่ถูกใจ ก็เลื่อนผ่านได้เลยนะครับ ภาพรวมโดยทั่วไปในเดือนตุลาคมนี้ ชาวราศีมีนจะได้พบเจอโอกาสในเรื่องของการทำมาหาได้ หรือช่องทางทำมาหากินใหม่ๆ ซึ่งจะเป็นแนวทางให้ท่านได้ยึดหลักไว้ในอนาคต หรือกำหนดเป้าหมายทางการเงินไปด้วย ซึ่งในช่วงต้นเดือนไปจนถึงใกล้ปลายเดือน บางท่านอาจจะได้เจอเรื่องดังกล่าวแบบคาดคิดไม่ถึง หรือไม่คาดคิดมาก่อนว่าจะเป็นไปได้อย่างไร และบางท่านก็อาจจะพอรู้แล้ว แต่ก็ยังไม่ชัดเจน และยังไม่ได้ตัดสินใจที่จะเลือก อาทิเช่น บางท่านอาจจะผันตัวเองจากลูกจ้างพนักงานมาเป็นเจ้าของกิจการ หรือบางท่านอาจจะมีการโยกย้ายถิ่นฐาน หรือย้ายกลับคืนภูมิลำเนาเดิมเพื่อไปตั้งหลักใหม่ก็เป็นได้ พอปลายเดือนท่านที่ยังลังเลสงสัย หรือยังไม่ได้คิดอะไรไว้ล่วงหน้า ก็จะมีคำตอบให้กับตัวเองได้ในช่วงนี้ และอีกประเด็นหนึ่งในช่วงวันที่ สิบเจ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้ จะมีดาวราหูหรือที่หลายๆคนเรียกว่าพระราหูจะย้ายเรือนมาที่ราศีมีนซึ่งบางท่านก็จะได้รับข่าวสารหรือได้รับรู้มาว่าการย้ายของราหูจะส่งผลต่อชะตาชีวิตของท่าน ซึ่งทางช่องโบราณจารย์ก็ได้ทำคลิปเกี่ยวกับราหูย้ายเรือนได้ได้ลงคลิปไปแล้ว ก็ขอเชิญติดตามกันได้เลยนะครับ เพื่อจะเป็นแนวทางให้ท่านได้ปรับแก้หรือได้ประโยชน์จากเรื่องนี้บ้างไม่มากก็น้อย ด้านการงานท่านที่ทำงานประจำ การงานในช่วงนี้ท่านอาจจะรับโอกาสใหม่ๆที่มีผลดีต่อความก้าวหน้าของท่าน ฉะนั้นก็อย่าเพิ่งเกี่ยงงาน ลองทำดูก่อน ก็ไม่เกินความสามารถของท่านหรอก ให้ถือว่าเป็นการปูทางไว้ เผื่อวันหน้าจะได้มีโอกาสสะดวกราบรื่น และเป็นโอกาสที่ท่าน เพื่อยกระดับตัวเองให้ก้าวไปข้างหน้าได้ ส่วนท่านเจ้าของกิจการงานอิสระเดือนนี้ถ้าท่านพร้อมที่จะรีโนเวทหรือปรับเปลี่ยนวิธีการบริหารจัดการให้เป็นไปในแนวทางที่ สอดรับกับระบบเทคโนโลยีใหม่ๆ เช่นการใช้ระบบ เอ ไอ ต่างๆในการทำงานของท่าน ก็จะทำให้ผลิตภัณฑ์หรือผลงานของท่านนำการตลาดหรือล้ำหน้ากว่าคนอื่น ด้านการเงินท่านที่มีรายได้ประจำนอกจากเงินเดือนค่าจ้างแล้ว ถ้าท่านมีช่องทางหาเงินอีกที่ท่านได้ทำไว้ก่อนหน้านั้น ช่วงนี้ถือว่าเป็นนาทีทองของท่าน ถือว่าทำมาค้าขึ้นกันหลายคนทีเดียว หรือถ้าบางท่านไม่มีไม่ได้ทำไว้เลย ก็ลองมองหาโอกาสที่จะทำเป็นรายได้เสริม ก็จะสบช่องทางที่ดีเป็นประโยชน์กับท่านก็เป็นไปได้มากทีเดียว ส่วนท่านเจ้าของกิจการงานอิสระการเงินก็ไหลเวียนดี ถือว่าได้เป็นกอบเป็นกำ ถ้าบางท่านจะได้น้อยหน่อย แต่ก็ต้องบอกว่ามันก็คุ้มค่าคุ้มราคาเช่นกัน เพราะทุกอย่างมันก็ขึ้นอยู่กับโอกาสทองของแต่ละคน ซึ่งมีไม่เท่ากัน แต่ก็ถือว่าก็ยังได้นะครับ ในด้านความรัก ท่านที่มีคู่รักคู่ครอง ก็ถ้อยทีถ้อยอาศัยกันดี บรรยากาศก็ราบรื่นสมใจ ถ้าจะมีบ้างก็เรื่องการสื่อสารที่ไม่เป็นไปในแนวทางเดียวกัน เช่น คนหนึ่งพูดอย่าง อีกคนหนึ่งก็เข้าใจอีกอย่าง ประมาณนี้ ส่วนคนโสด ถ้าคิดจะคบหาสมาคมกับใคร ก็ดูท่าทีท่าทางกันไว้ก่อนก็จะดีไม่น้อยนะครับ เพราะที่เข้ามามักจะพูดแต่เรื่องเงิน หรือมองหาผลประโยชน์ จะมีดีบ้างก็ส่วนน้อย อันนี้ก็แล้วแต่มุมมองของท่านนะครับ ด้านสุขภาพก็จะเกี่ยวกับความจำ ความหลงลืม เบลอเบลอ เวียนหัว บ้านหมุน ระบบลำไส้ ระบบย่อย ท้องเสีย ท้องผูก กรดไหลย้อน คำพยากรณ์เสริม ชาวลัคนาราศีมีน หรือชาวราศีมีนที่เกิดวันอาทิตย์ ก็จะมีเรื่องเก่างานเก่าที่ยังส่งงานหรือสะสางงานยังไม่เสร็จ ก็ต้องกลับไปจัดการให้เรียบร้อยอีกครั้งหนึ่ง ชาวลัคนาราศีมีน หรือชาวราศีมีนที่เกิดวันจันทร์ จะมีเรื่องที่ไปเกี่ยวกับบ้านรถที่ดิน สิทธิการเช่าหรือการจำหน่ายจ่ายโอนต่างๆ ชาวลัคนาราศีมีน หรือชาวราศีมีนที่เกิดวันอังคาร ก็จะมีการเดินทางบ่อยในช่วงนี้ แต่ก็ไม่มีปัญหาอุปสรรคใดๆ เดินทางได้สะดวก ถ้าจะมีบ้างก็เรื่องการนัดหมาย ก็เผื่อเวลาไว้บ้างก็แล้วกัน ชาวลัคนาราศีมีน หรือชาวราศีมีนที่เกิดวันพุธ จะเป็นเรื่องของความรักความสัมพันธ์ของทั้งคนโสดและคนมีคู่ ดังที่กล่าวไว้ในหัวข้อด้านความรักข้างต้น ชาวลัคนาราศีมีนหรือชาวราศีมีนที่เกิดวันพฤหัสบดีท่านเจ้าของกิจการงานอิสระจะมีคู่ค้าคู่ขายทั้งคนเก่าและคนใหม่เข้ามาเสนอซื้อเสนอขายกันมากหน้าหลายตาขึ้น ชาวลัคนาราศีมีนหรือชาวราศีมีนที่เกิดวันศุกร์ ก็ดูได้จากเรื่องด้านการงานเป็นหลักคือชาวราศีมีนที่เกิดวันศุกร์นี้เรื่องการงานจะเข้ามามากกว่าเรื่องอื่นๆชาวลัคนาราศีมีนหรือชาวราศีมีนที่เกิดวันเสาร์ท่านที่มีคดีความหรือมีปัญหากันในเรื่องทางแพ่งทางการเงินหรือเกี่ยวกับระบบภาษีอากรก็ควรจัดการให้เรียบร้อยไม่งั้นเรื่องนี้ลากยาวไปถึงปีหน้าแน่นอน ท้ายคำพยากรณ์นี้ทางช่องโบราณจารย์ก็ขอน้ำใจสักเล็กน้อยจากท่านที่เข้ามาชมฝากช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับขอบคุณครับ